สวัสดีครับ พบกับการควบคุมกระบวนการเป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ วันนี้นะเราก็จะมาเรียนเรื่องของ Control Strategy ครับ ที่เราใช้กันอยู่เนาะมี สอง เรื่องหลักๆนะ ก็คือ Feedback Control และก็ Feed Forward Control นะครับ มันก็มีความแตกต่างกันนะ มันคือส่วนเสริมอ่ะ มันเหมือนกับ Feedback เนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นน่ะ ที่คุณจะต้องมีอ่ะ สมมุติว่าคุณซื้อรถยนต์นะ คุณซื้อตัวที่ราคาถูกที่สุดอ่ะ มันก็จะมี option ที่จำเป็นเพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอะไรที่มันดีขึ้นนะ คุณก็จะต้องมี option เสริมเพิ่มเข้ามา ซึ่งมันจะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ คือมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการประสิทธิภาพแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราต้องการประสิทธิภาพสูงสุดเลย คุณก็ต้องมีทั้งสองระบบนะ อยู่ในจุดเดียวกันนะ เพื่อที่จะแก้ปัญหา อย่างแรกเนี่ยมันคือ feedback control นะ feedback control มันก็คือการทำแบบป้อนกลับที่เราต้องทำอยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเลยนะฮะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการทุกอย่างได้อะไอความไม่รู้ที่มันเกิดขึ้นน่ะนะมันมีแบบที่รู้และไม่รู้ ถูกไหมไอตัวที่รู้เนี่ยเราก็จะจัดการด้วย feed forward control ที่กำลังจะพูดต่อไป แต่ไอตัวที่มันไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไง feedback มันเป็นหนทางเดียวอะที่จะช่วยได้ เพื่อที่จะจัดการเจ้าตัว disturbance ที่เราไม่รู้การรบกวนที่เราไม่รู้นะนะเพื่อให้มันยังคงสามารถที่จะควบคุมได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลย เพราะว่าหลายคนไม่เข้าใจของที่มันใช้ใช้อยู่เนี่ยมันมีอายุมันมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมมันมี uncertainty เกิดขึ้น ดังนั้นมันคือความไม่รู้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในระบบอยู่แล้ว ดังนั้นเราต้องการ feedback feedback ถึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ส่วนข้อเสียของมันก็มีแน่นอนนะข้อเสียของมันก็มี มันจะจัดการการรบกวนได้หลังจากที่ตัว output ของเราหรือว่า control variable เนี่ย ตัวที่เราสนใจที่จะควบคุมเนี่ย มันหลุดจาก set point ไปแล้วนะ มันออกไปแล้วจากจุดที่เราต้องการ เราถึงจะรู้ feedback มันก็จะช่วยทำให้กลับมาได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีระยะเวลาที่เราจะต้องสูญเสียไป แน่นอนมันคือเรื่องของค่าใช้จ่าย ถูกไหม การมีกับไม่มี feed forward มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องคิดนะว่าคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่า โอเค ทีนี้นะ เนื่องจากว่าใน process เนี่ยมันมีเจ้าตัวการรบกวนที่เรารู้ ถูกไหมเรารู้มาก่อนว่ามันมีการรบกวน ดังนั้น feed forward เนี่ยจึงเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลดการรบกวนให้ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่ามันจะมีการรบกวน ดังนั้นเราก็เตรียมการวางแผนไว้ล่วงหน้าเพื่อจัดการเลย แบบนี้เนี่ยก็คือ feed forward นั่นเอง ส่วน feedback อะยังไงคุณก็ต้องมีอยู่แล้ว โอเค เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างก็คือเจ้าตัว heat exchanger ตัวเดิมเนาะ ทีนี้ตัด feedback ไปก่อน รูปนี้ตัด feedback ทิ้งไปก่อนนะ ทีนี้เรามาพิจารณาว่าไอ้เจ้าตัว major disturbance ที่เข้าสู่ระบบนะก็คือเข้าที่ inlet เนี่ยนะมันก็จะมีอุณหภูมิขาเข้าใช่ไหมแล้วก็อัตราการไหลที่เข้ามา เราวัดจากเซนเซอร์นะ เอฟ ที กับ ที ที และก็มันเข้ามาแบบนี้เนี่ยเราก็ส่งไปที่ feed forward controller เลยนะแล้ว feed forward controller เนี่ยก็รับ set point มาปรับวาล์วแบบนี้เนี่ยนะมันก็จะสามารถจัดการเจ้าตัว disturbance ที่เรารู้ไว้ล่วงหน้า แต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่าตัวที่เราไม่รู้ล่ะจะทำยังไง ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ feedback เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่ดีนะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ compensate ตัวที่เราไม่รู้ได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมมันอาจจะมีตรงไหนเสียก็ได้นะวันวันหนึ่งอ่าของที่มันใช้ไปมันก็ต้องมี ความเสื่อมนะมันมีการเสียมันมีปัญหา อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่รู้เนาะก็ต้องใช้ feedback เข้ามา compensate นะครับมันถึงจะสมบูรณ์นะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับมี feedback ด้วยนะอ่ามี set point ย้ายมาอยู่ในจุดของ feedback นะแล้วก็เอา feed forward controller นะไปจัดการกับ disturbance แล้วก็เป็นตัวควบคุมวาล์วแทนนะโดยการส่งสัญญาณไปบอกนะครับก็อย่างนี้มันก็จะครอบคลุมทุกอย่าง เพราะว่ามันเหมือนกับลดราคาแพงอ่ะที่มันจะมีoption เต็มนะเพื่อที่จะทำให้เราสะดวกสบายที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพว่าเออทำไมเราต้องเรียนนะ feedback คือสิ่งที่จำเป็น และก็ feed forward มันคือ top up option เสริมที่เราจะต้องใส่เข้าไปเพื่อให้ระบบของมันสมบูรณ์แบบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดีไซน์ feedback ยังไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งไปแตะ feed forward นะเอา step by step ก่อน เริ่มต้นจาก feedback ก่อนว่า feedback ทำยังไง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น และหลังจากนั้นพอคุณเข้าใจ feedback แล้ว คุณก็ขยับ step ไปที่ feed forward controller design นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ สำหรับบทที่หนึ่งนะ บทที่ หนึ่ง ก็จบแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ cover ทุกอย่างนะ เพราะว่ามันมีการสอนในห้องไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะขอชีตได้นะ ผมก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะ ที่สนใจนะ เพราะว่าเราไม่อยากแบบเออทิ้งไว้ให้ดาวน์โหลด มันดูแบบเหมือนของแบบมันไม่มีค่านะ คนที่อยากได้คนที่สนใจนะเข้ามาขอนะ ผมส่งให้ฟรีได้นะ ผมอาจจะแชร์ผ่าน Google Drive อะไรไปนะ ขอแค่คุณต้องการนะ มีความต้องการเข้ามานะ อันดับแรกเนี่ยคุณต้องเสนอตัวก่อนว่าคุณต้องการนะ ผมแบบไม่อยากแจกฟรีอ่ะมามันดูไร้ค่านะของมันมีราคานะเนี่ยมันแพงนะนะไม่ใช่แบบใครจะมาสอนฟรีกันได้ง่าย ๆนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามนะบทที่สองนะบทที่ สอง ก็จะเป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์อ่าตอนนี้คณิตศาสตร์กำลังที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในวิชาเราแล้ว ซึ่งมันจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆจริงๆนะ เพราะว่า วิศวกรเราไม่ได้ไปจับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนาะแต่เราจะต้องจับคณิตศาสตร์นะไปใช้เพื่อที่จะทำการวิเคราะห์นะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะที่จะบิวออกมาให้กลายเป็นฮาร์ดแวร์นะครับอันนี้มันเป็นอีก step หนึ่งเลย มันจะต้องใช้ความคิดนะเพื่อที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆนะว่าเราสามารถที่จะทำมันได้จริงไหมนะครับเราไม่ใช่แบบลงมือทำไปเลยโดยที่เรายังไม่รู้เราคงไม่ทำนะเราจะไม่แบบทำแบบคนตาบอดอ่ะเราจะต้องใช้การมองเข้าไปก่อนนะว่ามันได้หรือไม่ได้ ถ้ามันมีโอกาสนะ ก็ทำลงมือลงทุนนะแล้วก็ทุ่มเทจนกว่ามันจะสำเร็จนะออกมาเป็นของเพื่อที่จะเปิดสู่สาธารณะให้คนใช้งานนะครับ แล้วก็จะต้องรับประกันด้วยว่ามันมีความปลอดภัย เดี๋ยวมาติดตามนะใน อี พี ที่ หก ก็จะเป็นบทที่ สอง แล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ